สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนพับเหรียญโปรยทานแบบใหม่ เป็นลายดอกดาวประดับฟ้าทรงกลมขนาดใหญ่กันนะคะ ลวดลายด้านหน้าจะเป็นกลีบดอกลักษณะนี้ค่ะ ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบนี้ สำหรับลายนี้เราสามารถใส่เหรียญได้2แบบค่ะ คือใส่เหรียญที่ด้านหลังโดยดันเหรียญเข้าไปแบบนี้เลย แล้วก็การใส่เหรียญอีกแบบหนึ่งเราจะใส่ในขั้นตอนของการพับเหรียญค่ะ และลายนี้เราสามารถทำได้ทั้งแบบริบบิ้นเส้นเดี่ยวและริบบิ้นเส้นคู่สีทูโทนนะคะ โดยใช้วิธีการทำแบบเดียวกันเลยค่ะ เดี๋ยวในวันนี้เราจะสาธิตแบบริบบิ้นเส้นคู่สีทูโทนค่ะ สำหรับริบบิ้นเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2จำนวน4เส้น ความยาวของริบบิ้นประมาณ 75 cm ค่ะ แล้วก็อีกสีหนึ่งก็จะเป็นริบบิ้นเบอร์ 2จำนวน4เส้นเหมือนกัน ความยาวของริบบิ้นประมาณ 75 cm เหมือนกันค่ะ ในขั้นตอนแรกให้เรานำเอาริบบิ้นทั้ง2สีมาเรียงสลับสีกันจนครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆทำแบบริบบิ้นเส้นเดี่ยวก็ใช้ริบบิ้นแค่4เส้นพอนะคะ ส่วนวิธีการอื่นๆก็เหมือนกันค่ะเรียงแล้วจะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปให้เราทำการตัดปลายริบบิ้นออกเล็กน้อยทั้งสองข้าง เพื่อให้ง่ายเวลาที่เราจะสอดพับเหรียญค่ะทำการพับครึ่งริบบิ้นและกดให้เป็นรอย หลังจากนี้เราจะจับริบบิ้นทีละคู่กันนะคะ แบบนี้ค่ะ ให้ใช้มือซ้ายจับริบบิ้นคู่ที่1เอาไว้ก่อน ริบบิ้นคู่ที่2ครอบทับริบบิ้นคู่ที่1ค่ะ ริบบิ้นคู่ที่3ครอบทับริบบิ้นคู่ที่2 และริบบิ้นคู่ที่ 4 สอดเข้าไปในช่องของคู่ที่ 1 ค่ะ สอดและดึงให้เลยออกมาเล็กน้อย กางริบบิ้นออกและดึงเอาคู่ล่างขึ้นมา ดึงริบบิ้นให้กระชับ การใส่เหรียญอีกแบบหนึ่งเราจะใส่ในขั้นตอนนี้นะคะ โดยวางเหรียญลงไปตรงกลางนี้ค่ะ เสร็จแล้วให้พับริบบิ้นคู่บนลงมา คู่ที่ 2 ทับคู่ที่ 1 คู่ที่ 3 ทับคู่ที่ 2 คู่ที่ 4 ทับคู่ที่ 3 สอดเก็บและดึงริบบิ้นให้กระชับค่ะ ต่อไปเราจะใช้มือซ้ายจับริบบิ้นเอาไว้ก่อนลักษณะนี้ จับริบบิ้นคู่ที่ 1 โดยใช้นิ้วโป้งกดเอาไว้ก่อนค่ะ คู่ที่ 2 ทับคู่ที่ 1 คู่ที่ 3 ทับคู่ที่ 2 คู่ที่ 4 ทับคู่ที่ 3 ในตอนนี้เราจะมีริบบิ้นอยู่ 4 คู่นะคะ ต่อไปริบบิ้นคู่ที่ 5 ค่ะ คู่นี้ ให้ปล่อยริบบิ้นคู่ล่างลงมาก่อนค่ะ คู่ที่ 5 ทับคู่ที่ 4 ต่อไปริบบิ้นคู่ที่ 6 ปล่อยริบบิ้นคู่ล่างลงมา คู่ที่ 6 ทับคู่ที่ 5 ต่อไปริบบิ้นคู่ที่ 7 ปล่อยริบบิ้นคู่ล่างลงมา คู่ที่ 7 ทับคู่ที่ 6 ต่อไปคู่ที่ 8 ค่ะ ปล่อยริบบิ้นคู่ล่างลงมา และคู่ที่ 8 ทับคู่ที่ 7 ค่ะ ในตอนนี้เราจะเวียนมาที่คู่ที่ 1 อีกครั้งแล้วนะคะ คือตัวนี้ค่ะ ตรงช่องนี้ให้ปล่อยริบบิ้นคู่ล่างลงมาก่อนค่ะ ริบบิ้นคู่ถัดไป ให้สอดเข้าไปในช่องของคู่ที่ 1 นะคะ ริบบิ้นคู่ถัดไปค่ะ ให้สอดเข้าไปในช่องของคู่ที่ 1 เหมือนกัน แต่จะให้โผล่ออกมาในอีก 2 ช่องถัดไปค่ะ ริบบิ้นคู่สุดท้าย ให้สอดเข้าไปในช่องของคู่ที่ 1 เหมือนกันค่ะ แต่จะให้โผล่ออกมา ในอีก 3 ช่องถัดไปค่ะ หลังจากนั้นดึงริบบิ้นให้กระชับ ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปให้พลิกริบบิ้นกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะ ในรอบนี้เราจะเริ่มจากริบบิ้นคู่ล่างเป็นคู่ที่1นะคะ คือคู่นี้ ให้นับริบบิ้นมา3คู่ เราจะพาดริบบิ้นขึ้นมาที่ช่องนี้ค่ะ ต่อไปริบบิ้นคู่ที่2คู่นี้ นับริบบิ้นมา3คู่ พาดริบบิ้นมาที่ช่องนี้ค่ะ ต่อไปริบบิ้นคู่ที่3นับริบบิ้นมา3คู่ พาดริบบิ้นขึ้นมาที่ช่องนี้ค่ะ ต่อไปริบบิ้นคู่ที่4นับริบบิ้นมา3คู่เหมือนกัน พาดริบบิ้นขึ้นมาที่ช่องนี้ค่ะ ต่อไปริบบิ้นคู่ที่5นับริบบิ้นมา3คู่ และพาดริบบิ้นขึ้นมาที่ช่องนี้ค่ะ ในตอนนี้เราจะเหลือริบบิ้นอยู่3คู่นะคะ เราจะเริ่มจากคู่ทางด้านซ้ายมือ ให้พับลงมา และสอดเข้ามาที่ช่องนี้ค่ะ ช่องที่เราจะสอดเขาจะขนานกับคู่ที่5นะคะ สอดปลายริบบิ้นเข้าไปเลยค่ะ ริบบิ้นคู่ถัดไป ให้สอดเข้าไปในช่องเดียวกันกับเมื่อสักครู่นี้ แต่จะให้โผล่ออกมาในอีก2ช่องถัดไปค่ะ ริบบิ้นคู่สุดท้าย สอดเข้าไปในช่องเดียวกันกับเมื่อสักครู่นี้ แต่จะให้โผล่ออกมาในอีก3ช่องถัดไปค่ะ หลังจากนั้นดึงริบบิ้นให้กระชับ ต่อไปให้พลิกริบบิ้นกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะ ในรอบนี้เราจะทำการสอดริบบิ้นตามแนวริบบิ้น เพื่อให้เหรียญโปรยทานของเราแน่นกระชับยิ่งขึ้น โดยสอดให้เขาทะลุออกมาในอีก3ช่องถัดไปแบบนี้ค่ะ จะเริ่มจากคู่ไหนก่อนก็ได้ ให้สอดริบบิ้นตามแนวริบบิ้น ให้ครบทั้ง8คู่เลยค่ะ เสร็จแล้วดึงริบบิ้นให้กระชับค่ะ ต่อไปให้พลิกริบบิ้นกลับมาอีกด้านหนึ่ง เราจะมาทำลายด้านหน้ากันแล้วนะคะ โดยจะมาทำส่วนด้านข้างก่อน ส่วนนี้ค่ะ เราจะเริ่มจากริบบิ้นคู่บน คู่นี้ค่ะ จับพับริบบิ้นมาทางด้านขวามือก่อน บิดไปด้านหลังให้ปลายชี้ลงมาด้านล่าง และสอดมาที่ช่องด้านข้างทางด้านขวามือนี้ค่ะ โดยสอดให้เขาทะลุลงมาแบบนี้นะคะ ค่อยๆดึง จะได้สามเหลี่ยมเล็กๆ ลักษณะนี้ค่ะ ดูอีกครั้งนะคะ ริบบิ้นคู่บน จะพับริบบิ้นมาทางด้านขวามือก่อน บิดไปด้านหลังให้ปลายชี้ลงมาด้านล่าง และสอดมาที่ช่องด้านข้างทางด้านขวามือค่ะ ค่อยๆดึง ให้ทำอย่างนี้จนครบทั้ง8คู่เลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเราจะได้ด้านหน้าเป็นแบบนี้ก่อนค่ะ ส่วนด้านข้างจะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาทำส่วนที่เป็นกลีบดอกกันแล้วค่ะ คือส่วนนี้ แต่ก่อนอื่นเราจะมาทำการพับริบบิ้นกันก่อน โดยเริ่มจากริบบิ้นคู่บนค่ะ ให้พับริบบิ้นมาทางด้านขวามือ กดริบบิ้นให้เป็นรอย พับมาด้านหน้าให้ปลายชี้ลงมาด้านล่าง กดริบบิ้นอีกครั้ง และพับริบบิ้นกลับขึ้นไปด้านบนค่ะ กดริบบิ้นให้เป็นรอยอีกครั้ง เราจะได้ริบบิ้นลักษณะนี้นะคะ เมื่อได้ริบบิ้นแบบนี้แล้วเราจะเก็บริบบิ้นเอาไว้ก่อน โดยใช้นิ้วโป้งกดเอาไว้ค่ะ และมาทำริบบิ้นคู่ถัดไปเหมือนเดิมนะคะ พับมาทางด้านขวามือก่อน พับมาด้านหน้าให้ปลายชี้ลงมาด้านล่าง และพับริบบิ้นกลับขึ้นไปด้านบนค่ะ ทุกขั้นตอนกดริบบิ้นให้เป็นรอยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วให้เก็บริบบิ้นเอาไว้ก่อนค่ะ แบบนี้ และมาทำคู่ถัดไปค่ะ เราจะพับริบบิ้นอย่างนี้จนครบทั้ง8คู่ก่อนค่ะ เมื่อพับริบบิ้นเสร็จแล้วเราจะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปเราจะมาทำส่วนที่เป็นกลีบดอกกันแล้วค่ะ โดยเราจะเริ่มจากริบบิ้นคู่ทางด้านขวามือนะคะ ริบบิ้นที่เหลือให้ใช้มือซ้ายรวบเอาไว้ก่อน ลักษณะนี้ค่ะ แยกออกมาเฉพาะริบบิ้นคู่ทางด้านขวามือ คู่นี้ จะบิดหงายริบบิ้นขึ้น และยกขึ้นไปด้านบนค่ะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วโค้งไปด้านหลัง ให้ปลายชี้ลงมาด้านล่าง แบบนี้นะคะ เราจะนับขึ้นมา2ช่องริบบิ้น จุดที่เราจะสอดจะอยู่ที่ช่องที่2ค่ะ นับมา2ช่องริบบิ้น และสอดริบบิ้นลงไปตามแนวริบบิ้นค่ะ ริบบิ้นเขาจะโผล่ลงมาในอีก3ช่องลงมาด้านล่างแบบนี้นะคะ ริบบิ้นของเราจับบิดหงายริบบิ้นและยกขึ้นไปด้านบน โค้งไปด้านหลังให้ปลายชี้ลงมาด้านล่าง นับขึ้นมา2ช่องริบบิ้น และสอดค่ะ ค่อยๆดึง พร้อมทั้งจัดตัวกลีบดอกไปด้วย ประมาณนี้ค่ะ คู่ถัดไปคือคู่ด้านบนนะคะ คู่นี้ เหมือนเดิมค่ะ จับยกริบบิ้นขึ้นไปด้านบน โค้งไปด้านหลังให้ปลายชี้ลงมาด้านล่าง และสอดเข้ามาที่ช่องถัดมาขึ้นมาด้านบนเลยค่ะ นี่คือช่องแรกและช่องที่2ค่ะ สอดลงไปเลยนะคะ ค่อยๆดึง ประมาณนี้ค่ะ ให้ทำอย่างนี้จนครบทั้ง8คู่เหมือนกันค่ะ ค่อยๆดึงและจัดกลีบดอกไปด้วยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็มาจัดให้เขาได้รูปทรงที่สวยงามอย่างที่เราต้องการก่อนค่ะ ต่อไปเราจะมาทำส่วนสุดท้ายกันแล้วนะคะ คือส่วนนี้ค่ะ ให้พลิกริบบิ้นเอาด้านหลังขึ้นมา เราจะเริ่มจากริบบิ้นคู่บนค่ะ ริบบิ้นคู่บนจับพับริบบิ้นมาทางด้านซ้ายมือก่อน บิดไปด้านหลังให้ปลายชี้ลงมาด้านล่าง เราจะสอดมาที่ช่องด้านข้างทางด้านซ้ายมือนี้ค่ะ โดยสอดให้เขาทะลุลงมาแบบนี้นะคะ ค่อยๆดึง จะได้ประมาณนี้ค่ะ ดูอีกครั้งนะคะ พับริบบิ้นมาทางด้านซ้ายมือก่อน บิดไปด้านหลัง และสอดมาที่ช่องด้านข้างทางด้านซ้ายมือค่ะ ค่อยๆดึง ประมาณนี้ ให้ทำอย่างนี้จนครบทั้ง8คู่เหมือนกันค่ะเสร็จแล้วค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นริบบิ้นส่วนเกินให้ตัดทิ้งได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานลายดอกดาวประดับฟ้าทรงกลมขนาดใหญ่ค่ะ ลายนี้สวยงามและไม่ยากมากค่ะ เพื่อนๆลองหัดทำดูนะคะ ถ้าหากว่าติดขัดตรงไหนหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับวิดีโอ รบกวนเขียนคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ